สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิวจิวเจงนะทุกคนวันนี้นะคะ แล้วก็มาเที่ยวที่สวนนกชัยนาทนะทุกคน ทุกคนตอนนี้มีคนมาเดี๋ยวเราไปดูปลากันเลยค่ะทุกคนเย่ นี่ก็จะเป็นปลานะคะทุกคน นี่มีปลาเยอะมากหลากหลายชนิดเลยนะคะทุกคนอันนี้เราไปกับน้องแล้วก็คุณยายกับแม่นะคะทุกคนปลาหลากหลายชนิดเลยนะคะทุกคน น่าชมมาก อันนี้ก็จะเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน อืม นี่ทุกคน อันนี้เราก็เป็นที่ถ่ายรูปนะทุกคนสวยๆนะคะทุกคนนี่สวยมากน้องเรายิ้มไม่หยุดเลยนะคะทุกคน อ่ะไปที่อื่นกันเถอะไปทุกคน แล้วเราก็จะมาเล่นน้ำนะทุกคนทีนี้ แต่เราลืมถ่ายรูปตอนเล่นน้ำมาทุกคน <laughs> โอเคนี่ทุกคนตอนนี้คือเรามาดูปลานะทุกคน
ทุกคนตอนนี้เราก็เออมาอยู่ตรงพิพิธภัณฑ์ปลาแล้วทุกคนแล้วเราก็จะถ่ายให้ดูเลยนะทุกคน
อืม ไปดูกันเลย
นี่นะทุกคนก็จะเป็นปลาหลากหลายชนิดมีกบมีอะไรด้วยนะทุกคน
อุ้ยทุกคนอันนี้ก็จะเป็น กบแล้วก็นี่ทุกคนเป็นกบหรือเปล่าจำไม่ได้ นี่มีปลาหลากหลายชนิดนะทุกคน ปลาเศรษฐกิจนะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะทุกคน
นี่น้องเราเป็นปลานะทุกคนเข้าไปอยู่ในนั้นปลาอันตรายนะทุกคน
เอ อสวยมาก
อันนี้จะเป็นปลาอะไรอะ
น่ากลัว มัน
ไม่รู้อะ
มันทั้งสวยมันทั้งน่ากลัวมีปลา
อุ้ยทุกคนนี่คือปลาอะไรอะ ปลาอะไรอะ
เฮ้ยทุกคนนี่ปลาอะไรอ่ะ
ใครรู้คอมเมนต์หน่อย ใครรู้คอมเมนต์หน่อย
หรอใช่เหรอ
ปลาจระเข้
ปลาแอลฟิชอะไรวะปลาอะไรวะ
ปลากาไฟ
ปลากาไฟเหรออ๋อ นี่ทุกคนดูดิ อันนี้ของจริงนะ น่ากลัวมาก อันนี้ปลากระเบนลาหูนะทุกคนอันนี้ก็เป็นปลาหัวค้อน นี่ศึกษาปลาได้ตรงนี้เลย นี่ปลาตัวเล็กๆก็มีเพียบ ว้าฉลามวาฬเฮ้ยแต่มันตัวใหญ่นะ
ทุกคนตอนนี้ที่เราเสียงเบานะเพราะว่าแม่เรามาทำเล็บแล้วก็มาทำเล็บนะทุกคนและตอนนี้เรากับน้องก็กำลังกินไฮโยเจลลี่กันอยู่นะคนรสใหม่อร่อยมาก
มันตัวใหญ่มากเลยนะ อันนี้ปลากระเบ น เฮ้ยทุกคนนี่ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นปลาอะไรก็ไปดูนะคน
คืออะไรอ่ะ มีแม่มีคุณยายนะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายใครอยากมาก็มาได้นะคะทุกคนเผื่อก็ทุกคนมีตัวอะไรอยากให้ดูนี่ทุกคนดูตัวนี้ดิมันคือตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เออปลาแค่หูปลาแค่วัวทุกคนนี่ทุกคนมันชื่อปลาแค่วัวสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย